สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสุนัขสายพันธุ์ Norfolk Terrier Norfolk Terrier เป็นสุนัขขนาดเล็ก โดยทั่วไปแล้วมีความสูงประมาณ 9-10 นิ้ว และมีน้ำหนักระหว่าง 11-12 ปอนด์ครับ ขนของ Norfolk Terrier เป็นขน2ชั้น ขนชั้นนอกนั้นหยาบและก็ตรง ส่วนขนชั้นในนั้นนุ่มและก็หนาครับ สีขนที่พบได้บ่อยนั้นก็คือสีแดง สีดำผสมแทน สีน้ำตาล และก็สีเทา มีใบหูขนาดเล็กที่ตั้งตรง ดวงตากลมโต และก็มีใบหน้าที่ดูขี้เล่นครับ เราไปดูประวัติคร่าวๆกัน Norfolk Terrier มีต้นกำเนิดจากประเทศอังกฤษ โดยมีจุดประสงค์แรกเริ่มในการพัฒนาเพื่อเป็นสุนัขล่าสัตว์ขนาดเล็กครับ เช่น หนูและก็สุนัขจิ้งจอก Norfolk Terrier ถูกพัฒนาขึ้นในภูมิภาคของ East Anglia ของอังกฤษในปลายศตวรรษที่ 19 นักเพาะพันธุ์ในตอนนั้นได้ผสมข้ามพันธุ์สุนัขหลายสายพันธุ์เพื่อให้ได้สุนัขที่มีความคล่องตัวสูง และก็มีทักษะในการล่าสัตว์ที่ยอดเยี่ยมครับ ก่อนที่จะได้รับการยอมรับในฐานะพันธุ์แยก สุนัขพันธุ์นี้ถูกเรียกรวมกับ Norwich Terrier ครับ เนื่องจากมีลักษณะที่คล้ายกันมาก แต่ในปี 1964 สุนัขพันธุ์นี้ได้ถูกแยกออกมาเป็นพันธุ์เฉพาะ โดยใช้ชื่อว่า Norfolk Terrier เพื่อให้ต่างจาก Norwich Terrier ที่มีหูตั้งครับ Norfolk Terrier เป็นสุนัขที่มีอุปนิสัยขี้เล่น กระตือรือร้น และก็เป็นมิตร พวกเขานั้นมีความกล้าหาญและก็รักการสำรวจครับ เนื่องจากมีความฉลาดและก็ปรับตัวได้ดี การฝึกอบรมพวกเขาก็มักจะไม่ยากครับ แต่จำเป็นต้องมีความสม่ำเสมอ และมีการเสริมแรงเชิงบวกครับ Norfolk Terrier มีพลังงานสูง จึงต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำ เช่นการเดินเล่นหรือว่าวิ่งเล่นในสวนครับ ส่วนการดูแลนั้น โดยทั่วไป Norfolk Terrier มีสุขภาพที่ดี แต่ควรระวังโรคทางพันธุกรรม เช่น โรคหัวใจและก็โรคข้อสะโพกเสื่อม ขนของ Norfolk Terrier นั้นควรได้รับการแปรงขนอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันขนพันกัน และควรตัดเล็บและทำความสะอาดหูเป็นประจำครับ ปัจจุบัน Norfolk Terrier เป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมทั้งในฐานะสัตว์เลี้ยงในครอบครัว และในวงการการแสดงสุนัขครับ พวกเขามักจะเป็นที่รักของเจ้าของ เพราะความขี้เล่นและก็ความเป็นมิตรของพวกเขา เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสุนัขสายพันธุ์ Norfolk Terrier เขานั้นเป็นสุนัขที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการสุนัขขนาดเล็กที่มีพลังงานสูง และก็มีนิสัยขี้เล่นและน่ารักครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ